เอาละบัดนี้ ว้าว โอ้
ตัวเท่าไหร่บาท้
โอ
แต่เจ๊ตัว
มาเจออยากได้จักโตอยากได้จักโต
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ เอาออกมันออกมาแล้วอย่าให้มันออกจากกระสัง
สวัสดีครับพี่น้อง
น้ำกินมา
พบกับบ่าวขาโคกอีกแล้วครับ
อันเลือกกระบวย
มื้อนี้บ่าวขาโคกมา
กินลาบเป็ด
กินลาบเป็ดครับกลัวสิคิดออก กับบรรยากาศ ทีมงานเฮาครับ เดี๋ยว
ก็มากระทบโลกนี่
อยู่กับบ่าวหมอครับ
บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะหนาวเนาะ
บรรยากาศดี อากาศเย็นๆจักหน่อยครับฟิงไฟน้ำกันครับ
สูดน้ำต้มเด้อผู้ใดร้อนเด้อ
อยู่กับ โอ้ย้อนแสงครับ ไอ้เปี้ยงค่าแค่อีกแล้วครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวไปเอามีดมาให้ กับน้ำปลาบ่
โชคโลกครับ
ทกลก ทกลกรอบดึก
ทกโลกคืออิหยังครับ
มาแบบ
ครับ
ดึกๆจังหน่อยครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง เราได้เมนูรอบดึกแล้วครับ สิไปลักปลายายครับ ทั้งผีละ มาทั้งผีมา ไปลักปลายายครับพี่น้อง ผมมุดไป โอ้ยค่อยครับเดี๋ยวยายหูเมือ ดึกแล้วครับ5 ทุ่มละ4-5 ทุ่มละ อยู่บ้านนอกเข้ามันก็ดึกเลยเด้4-5 ทุ่ม <coughs> อาจจะไปลักปลาดุกยาย 3-4 ตัว <coughs> อาจจะเป็นลักปลาดุกยายจัก 3-4 ตัวมา พอได้ปิ้ง สู่ทีมงานกินครับ เอาเดี๋ยวยังไงได้ติดตามกันครับพี่น้อง นี่ละพอนี่ละ
ถ้าบ่ได้ก็จักสิวางได้แล้วเหมือนกัน
ทำบ่ได้ก็จะสิว่ายังไง ยังลั่นเนาะพี่น้อง
คือมันไทยครับ
ที่มันไทยขาด
เอาเบี้ยงเอา
เชิบ
เดี๋ยวตัวตอนไหนนี่
โอ้สิเอาจังไหนสิเอาจังไหนนี
เดี๋ยวตรง่ไหนครับ
มาแล้วมาแล้วแมวล่าแมวล่า
เดี๋ยวตัวนึงครับ เดี๋ยวห้าตัวหน่อย
โอ้ยมาตัวซ้ำแข็งนี่ปล่อยซะตัวนี้
บ่เอาลงไปก่อนคัดเอา
เอานับแต้มก่อนนับแต้มก่อน เอ้าบอกว่าลงคู
บัว
ตัวน้อยบ่เอาครับพี่น้อง เอาไหม เลือกตัวได้เลยบัดนี้
ไหน
มีดจัด <laughs> อยากหัวตัว เอาละบัดนี้ ว้าวโอ้
โอ้ย อยู่เท่าตัวเด้บาดนี้
โห
แต่เจอตัวบาด
มาเจออยากได้จักโตอยากได้จักโต
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ เอาออกมันออกมาแล้วอย่าให้มันออกจากกระสัง นี่เอาตัวใหญ่นี่คุณรู้นี่ชิมไปเลยนะชิมไปเลยชิมมันออก
โอ้มีการโอ้
นี่นี่ใหญ่นี่นี่นี่
ใหญ่อยู่ไสบ่เห็นตัวใหญ่จัก
มาหาเอาตัวใหญ่ก็มา
นี่เด้
มีว่ามี
โอ้ยมันคือตักบ่เข้า
อันนี้ให้นี่คุณรู้นะแล่นมานี่นี่
ตักได้อยู่ ชวนเอาเบิดนั่น
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เออนี่
อ๋อ
เอิด
เชิบเรียบร้อยเรียบร้อยปล่อยลงคูปล่อยลงคู
มันคุยอยู่แล้ว
คูอยู่แล้ว
เอาจัก5-6 ตัวแน่ไว้ให้ยายปิ้งนะ
ลักปลาครับพี่น้องลักปลา ลักปลายาย
แม่นซั่นบ่
แม่นแม่น นี่ เอ้า ลักปลาครับพี่น้อง ลักปลาครับลักปลา คอนเทนต์ลักปลาอีพี่นี่ ลักปลายาย มีลักเขาลักหยังแล้วเฮาบ่ลักดอกเขานะ
เฮ็ดพอเด้อเฮ็ดรักษาเด้อ
เฮาลักปลา
เฮ็ด
นั่นตัวนี้นะ
จังเลือกเอาเด้อ
จัดเลยจัดเลยนะ
นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ย
มันกินหัวอาหารแล้วของหัน
เออ เอาหัวหาออกกับตัวช่วยเลย
เรียบร้อยตัวใหญ่บ่เขาแต่ตัวน้อย
อยู่ได้อยู่
ใช่นะ
คุณโอ้ผมแก่คนให้ไง
แกน
เดี๋ยว
นี่
เนี่ยไง
แง่งอยู่เจ้าของตัวแง่งเอาเนาะไฟน้ำเจ้าของเนาะ
จังเลือกเอาเด้อ
อย่าปากดังไรยายสิทูเมียห่วย
เออนี่
อย่าปากดังอย่าปากดัง
นี่ไหนเลย
ยายสิได้ยายสิได้
ยี่พักตัวบอกก็ได้ยังสักไงนี่
โอ้มันพอแล้วอีพอ
บ่เสียไปเพื่อเพิ่นนึง
อย่าปากดังไร โอ้รักเฮารักแบบว่ามีคุณธรรมเนาะ เฮารักแบบว่าเพื่อยายพร้อมเด้
คัดเลยคัดเลย
เฮาบ่ได้รักเอาไปกินเบิดเด้พี่น้องเฮารักแบบ เพื่อเจ้าของกระทั่งเพิ่นอยู่เด้ อุ้ยอีพอเจ้าสิยกขึ้นอยู่ที่บัดนี้ มาส่วนหลายเถอะบัดนี้
ขึ้นแต่อ่อนเลยนะครับ
บึมเลยบึมเลยมันจะออกมันจะออกมันจะออก
โอ้โห
ที่ออกบ่
บ่แล้วที่ใส่
อย่าให้มันออกจากกระสังนะ
นี่แหล้วเนาะอู้
นี่ครูนี่
ย
นี่ครูอยู่นี่
พอแล้ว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 
ครูอยู่นี่เอาอีกไป้คัดเอา
พอแล ว ยายแล้วสิหูจัก
น่าจะเสียดาย
ปลามันหาย ลักเอาทำนี่ละอู้ครับพี่น้อง ปลา2 เดือนครับรักยาย
ส่วนจนเบิด
เอาเบิดเลย
ว้าว
เอา
โอ้พอแล้ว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  หลาย
ใจเลย
นี่ครับโจรเด้อนี่ใส่เสียแนวนี้เด้ออีกผู้หนึ่งนะคุณ หลานยายละ
เราอยู่คนนี้
อยู่คนแล้วอยู่คน
พูดละ คอยบ่เกี่ยวเด้อ
อยู่คนอยู่คนอยู่คนครับพี่น้อง
เห็นไหมข่อยบ่ได้ตักเด้อ
โอ้ย แต่ว่าบ่เอาหลายดอก บ่เอาหลายดอกครับพี่น้องโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหม้อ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 ตัวนี้มันสิโดดสะเจ้าตัวนี้มันสิโดดสะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตัวนี้มันสิโดดสะ
โอ้โดนแล้ว
แจ๊กดูเรียบร้อย
เรียบร้อย
บ่เอาหลายดอกครับเต็มคุ
คอยบ่ได้รักเด้อ ล้างให้แล้วเด้อ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวใช่เราสิเมื่อนี่ครับนายโจร โจรหมอ
นี่คือหลายทั้งหมด
กับสั่งเปียงไข่แค่ครับ
ที่แรกว่าสิไปปิ้งจัก4ตัวว่าซั่นครับ
ป้าดโถ่ รักยายครับรักยาย รักสีย่างครับ
ใหญ่เลยนะ
อะไรสิ
ยังว่านั่นล่ะคิดอยู่นี่ต้นเกลือขอมอยู่บ่
เข้มเกิน เข้มหรอก
มันไม่เค็มหรอก
มันจะเค็มสักเท่าไหร่เชียว
สวยงามสวยงาม
บังครับบัง อุ้ยบ่น่าสิมักเกลือเว้ย
แน่
ย่างแล้วก็มาฟักแล้วก็ลาบปลาดุกแห้งนะ
บอกแล้วมันยากครับ
เนี่ยมันยากเลยเนาะมันเด็กอะ ย่างซื่อๆนี่ละ
มันจะชักเท่าไหร่เชียว
โดยเชฟเปียงเสื้อตัวเก่า
เจอตะก้อนนะครับ
อาบน้ำบ่
บ่ได้อาบครับ
แน่อุ้ยตัวก็ได้ เอาครับพี่น้อง
คนเงินหลาย
ความสุขของบ้านๆทีมงานเฮาครับ ร่าง ปิ่งปลาดุกที่รักมากเบาดังบ่ได้เดี๋ยวยายหูเมื่อ
ได้สิได้
ไอ้ย่างครับย่างห่วยย่างเด้ไฟลุกบึ้มๆอยู่ตีมันเป็นท่าในตี
เดี๋ยวใจ
นะครับพี่น้อง ลงสู่จอแล้วครับลงสู่ไฟแล้ว
อิหยัง
กำลังย่างครับ กำลังย่าง บรรยากาศ กับ เจ้าของสวนครับกระท่อมท่อมใจ นี่ครับกระท่อมเพิ่น หุย ย่างปลาดุกหอมๆเอาไหม
อืม
หัวปลาคอครับพี่น้อง
โอ้
หัวปลาคอ
หืม
เอาไหม
จบ
หัวปลาคอ
เอาแม่พี่
ขนขิงลุกยาวๆ
โอ้ยหวังว่าคนละครึ่งเกือบเบิดตัวนี้
เบิดแล้ว
เกือบเบิด โอ้ มาครับพี่น้อง
เอาคนละครึ่ง
ปิ่งปลาดุกหอมๆ ที่ห้องไปลักมานะครับ
โอ้โห เอา
กับหัวปลาคออหย่าง
ก็หลุดมาจุ่มมันนี่มาหั่น
กับหัวปลาคอหวานๆกับบรรยากาศ
ลาเป็ดข้างหลังเลยลาเป็ด ลงมาสด
ฟิงไฟ อากาศพอดีครับบ่ถึงกับหนาวแห้งปานใด มื้อนี้
มาจุ่มมันนี่ว่าหั่นแฟนเสือข่อย
นะครับพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนัวๆ
ตาเสียที่เสือ
เรา
นำกัน
หามันอยู่เทิงเดี๋ยว
เอาเลย บ่แม่
ห่วย สุกแล้วครับพี่น้อง ปิ้งปลาดุกหอมๆ โอ้ เหลืองอลามโอ้โห
โอ้ว้าว
เอามือกดเอามือกด
หัวขาดเลย ฮะ
กดเนี่ย
เอามือกด
นี่กดลงโอ้
ว้าว้าว้า
หอมๆครับพี่น้อง เกรียมๆแห้งๆพอดีแบบว่า บ่ถึงกับไหม้พอดีแซ่บๆแล้วไป หน่อยบ่ฮ้อนเด้น่ะเพิ่นซืบซื่อๆเด้แต่มันบ่ฮ้อนดอกมันอดได้อยู่ มันทำท่าซื่อ
ดาดมือเบิ่นบ่ฮ้อนก็ยังวางได้เนาะ
ๆบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนมันบ่ฮ้อน
ฮ้อนนะครับ
จังได๋ก็บ่ฮ้อนดอกนี่ กำเล่นอยู่จักนาทีหนึงก็บ่ฮ้อนดอกนี่
จะดังจวด
ทำท่าซื่อๆ
ย่างดังมือจะดังจวดอยู่ยังว่าบ่ฮ้อน
มันทำท่า
โอเคครับ
โอเคเอโคโอเคมันจับได้พุ่นเด้มันบ่ได้ฮ้อนเด้มันบ่ฮ้อนเด้ มันจับเล่นอยู่เด้มันจับจักนาทีหนึงมันก็บ่ว่างเด้
เข้มบ่
บ่ฮ้อนจังได๋เพิ่นก็บ่ฮ้อนนี่มันบ่ฮ้อนจักเทื่อเด้บ่ฮ้อนเด้
ฮ้อน
บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน
เกือบตาย
มันเป็นโตเลี้ยงบ่งามปานใดครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ฮ้อนดอกครับ นี่อ้าว สามละ สี่ ย่างเมื่อกี้ประมาณ5ตัวครับ แน่
โอ้หัวขาด
เอาละ
เอามาเลยเอาหัวมาเลย
แซ่บนัวๆนำกันครับ กินกับหยังนี่แจ่วกับแจ่วเฮ็ดแล้ววะเสีย
เป็ดนี่
โอ้แจ่วเป็ดสูตรใดเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
บ่ฮ้อนเด้มันบ่ฮ้อนดอกบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเด้
โอ้หล่นมาแล้วไอ้เปี้ยง หล่นมาแล้วโอ้ยเอาห้อง
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเด้บ่ฮ้อนเด้
เสียดายเสียดายหล่นมาแล้ว
โอ้ย บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่เจ็บบ่หยังบ่หยัง
ครับใจเย็น
นี่ครับพี่น้อง ควันหุยหุย ควันหุยหุยครับควันหุยหุย
หมดมาแล้วหมดมาแล้ว
มันก็มาธรรมดามันละ
เจ้ามาเชื่อมนะครับ
เข้ม
เป็นจังเข้มบ่ครับ
ไปจิ้มถือกันจนเกล็ดมันก็เข้มธรรมดาละอีพอ
กินเกียร์เนาะ
เปลือกมันหนา
เออวะปลาดุกก็มีเกล็ดวะ
เข้ม ไปจิ้มถือมองกันเอาเกลือห้อยเนาะก็ไปจิ้มทั้งในมันที่หลังมันสิเข้มเนาะ
เอา มันคือติดที่นี่วะ
มันก็ติดธรรมดาแหละ
เล่มเอาเล่มเอา นี่กันนี่กัน เจ้าห้องเจ้าห้องพัก
เจ้าใช่ไหม
นั่นแหละครับพี่น้องอุ่นๆต้มเป็ดก่อนครับ เมนูเฮาก็คือแนะนำไปตอนแรกครับ มี ต้มเป็ดมีลาบเป็ดเฮ็ดไว้ที่เว้นหมดแล้วครับ อุ่นซื่อๆบ่เอาน้ำใส่สิไหม้หม้อเด้
พูดเอาถ้วยนะ
สิไหม้หม้อแล้วครับ ปิ้งปลาดุกเฮา
นะครับ
เป็ดลาบเป็ดครับ ผักอีกสวนหนึ่ง เดี๋ยวไปอุ่นใหม่ก่อน ดึกแล้ว ว้าว
เชฟสิเขามุ่งเด้อบัด
ว้าวว้าวว้าวมาแซ่บๆกันครับพี่น้อง ซิมให้เบิ่งนะลูกพี่ควันหุยหุยเลยในกล่องบ่เห็นเว้ย ว่านี่ควันหุยหุยนะควันหุยหุย เข้มตาใน ยกโปอย่างเดียว
ครับผม สุดยอด
อืม
เดี๋ยว ลักปลายายครับ อย่าปากเด้อเพิ่นสิด่า
มื้อเช้าแล้วมันจังสิฮู้ โอ้ แซ่บๆนำกันครับ วิถี ชีวิตของวัยรุ่น วัยรุ่นยุค 90 ยุค 80 ครับ กับเสี่ยหม้อ กับไอ้เปียงแค่ มีแค่สามหนังครับมื้อนี้
มันก็เข้มแล้ววะ เข้มแล้ววะ
เนี่ย อันนี้บอกแซ่บๆ มันถามว่าแซ่บตัว
กินเกียเนาะ มันก็เข้มตัว
คนหมักยังบอกว่าเข้ม
ตอนชิมแซ่บหลายยกฮอดโปก ยังอาจอยู่เด้ เข้ม ปูอยู่ทางไกลยังฮู้ว่าเข้ม เข้มก็บ่หยังครับ หัวปลาค่อครับพี่น้อง หัวปลาค่อ ไอ้ยะ เต็มบั้ง
เช็คเท่าไหร่เชียว ในเต็นท์มีผ้าห่มบ่นี่
พี่ดามาเต็นท์เนาะ
โอ้ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง
เติมแล้วเนาะ มันสิบ่ฮ้อน
กับมื้อนี้ครับ ทีมงานเฮา โอ้ย แซ่บหลายครับ ปลาลักมา
ปากแห้งหลาย
อย่าปากแห้ง
แม่ตู้สิด่า
แม่ตู้สิด่าครับ
ไปลักปลาเพิ่น
มื้อนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง ขอขอบคุณสำหรับการกดแชร์กดไลค์ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์ ให้ทีมงานบ่าวขาโคกเฮาแหน่เด้อครับ ไอ้เปียงครับ ฟ้าวปิดคลิปก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นนอนก่อน เอามื้อนี้ก็สำบายดีครับ มีความสุขหลายๆครับพี่น้อง จุ๊จุกรูจุกรู บ๊ายบายแน่
สวัสดีครับ
เออ
เจอกันคลิปหน้า
โอ้ยเลยเลย สวัสดีครับ มื้อนี้สวัสดีครับพี่น้อง